เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเรามีการแสดงค่ะจากผู้รับทุนนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงจากน้องๆนะคะจากโครงการนักสืบสายรุ้งซีซั่นสองนะคะ ซึ่งเขาจะมาแสดงนะคะความสามารถพิเศษให้ทุกท่านได้ชมกัน ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับน้องๆจากโครงการนักสืบสายรุ้งซีซั่นสองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมินิเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานมหกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครบรอบ แปด ปีค่ะ ซึ่งภายในวันนี้นะคะ เป็นโชว์แรกของพวกเราแก๊งนักสืบสายรุ้งค่ะ นอกจากจะมีงานนิทรรศการและงานเสวนามามากกว่า ห้าสิบ ผลงานแล้วนะคะ ก็มีอีกหนึ่งผลงานที่น้องมินิอยากนำเสนอค่ะ นั่นก็คือซีรีส์นักสืบสายรุ้งค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงนักสืบสายรุ้งได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมินินะคะ รับบทเป็นนัตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟย่าค่ะ รับบทเป็นขิงค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายพงษ์พิสิทธิ์พิโยธินครับ รับบทเป็นกล้าสว่างศรีครับ
สวัสดีครับ อาร์ตี้ครับ เล่นเป็นจ้อยครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากพวกเรานะคะจะมาทั้งหมด สี่ คนแล้วนะคะ ก็ยังมีนักแสดงมากความสามารถอีกหลายคนเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้มาโชว์ตัวอย่างเดียวนะคะ เรามีบทเพลงเพราะๆมาทั้งหมด สอง บทเพลงค่ะ เพลงแรกเป็นเพลงเติมเต็มกันและกันประพันธ์โดยคุณลุงสุรักษ์สุขเสวี ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เดินท่ามกลางผู้คน ป่วนเปปนรีบมารีบไป มีแง่มุมมากมายที่ผู้คนไม่เคยคิดกัน
มีไหมใครนะใคร ที่อยู่เดียวได้ทุกคืนทุกวัน ชีวิตคนผูกพันต้องคองเกี่ยวกันชุลมุนวุ่นวาย ล้วนต้องพึ่งพาเพื่อดำเนินชีวิตไป ยิ้มหัวเราะร้องไห้เพราะคนรอบกายทุกวัน เราทุกคนต่างเติมเต็มกันและกัน รวมพลังสร้างสรรค์ช่วย กันผลักดันให้โลกหมุนไป เราพบกันเชื่อมโยงกันยังมีความหมาย ฉันและเธอหรือใครทุกคนต่างมีความสำคัญ เราล้วนมีที่มาแตกต่างภาษาเชื้อชาติผิวพรรณ ความสามารถต่างกันช่วยกันสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้า
ความคิดไม่เหมือนกันก็ลองชอบกันหันมาพูดจา ชีวิตคนเกิดมาล้วนมีสิทธิ์เสียงเทียมกันไม่ว่าใคร
ล้วนต้องพึ่งพาเพื่อดำเนินชีวิตไป ยิ้มหัวเราะร้องไห้เพราะคนรอบกายทุกวัน เราทุกคนต่างเติมเต็มกันและกัน รวมพลังสร้างสรรค์ช่วยกันผลักดันให้โลกหมุนไป เราพบกันเชื่อมโยงกันยังมีความหมาย ฉันและเธอหรือใครทุกคนต่างมีความสำคัญ เราทุกคนต่างเติมเต็มกันและกัน รวมพลังสร้างสรรค์ช่วยกันผลักดันให้โลกหมุนไป เราพบกันเชื่อมโยงกันยังมีความหมาย ฉันและเธอหรือใครทุกคนต่างมีความสำคัญ นานานา นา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  นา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  นา นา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  ชีวิตทุกคนมีค่าเพราะต้องพึ่งพากันและกัน
จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเติมเต็มกันและกันค่ะ เพลงต่อไปเป็นเพลงสีสันแห่งสายรุ้งค่ะ เพลงประกอบละคร นักสืบสายรุ้ง ประพันธ์โดยคุณลุงสุรักษ์สุขเสวี ขอเชิญพี่บิววรวรรณขึ้นเวทีมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
โลกนั้นสร้างสรรค์มนุษย์ทุกคนมาหลากหลาย ต่างก็ได้อาศัยเกื้อกูลพึ่งพา เราก็เป็นเหมือนสายรุ้งงามข้ามขอบฟ้า สวยเพราะมีความหลากสีสัน แปลกไหมเราทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกัน ต่างผิวพรรณรูปร่างหน้าตา
เกลียดชอบใครมุมมองต่างกันเป็นธรรมดา คิดและทำต่างกันไป จะเก่งหรือดีมั่งมียากจนไม่สำคัญ อยู่ร่วมกันก็ต้องเปิดใจ มีปัญหาก็ต้องปรึกษากันไป ใช้หัวใจเรานำทาง ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง
ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่างล้อมรวมให้เกิดเป็นสีสัน
ประหนึ่งสายรุ้งถักทอเลื่อมลายรักสีพรางพรายอยู่เคียงข้างกัน โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรักความเข้าใจ
สิทธิเสียงเรานั้นมีเท่าเทียมกันทุกคน ไม่แบ่งชั้นชนไม่เอาเปรียบใคร
เรามีเรื่องที่ต้องเรียนรู้มากมาย ค้นหาไปบนเส้นทาง ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่างล้อมรวมให้เกิดเป็นสีสัน ประหนึ่งสายรุ้งถักทอเลื่อมลายรักสีพรางพรายอยู่เคียงข้างกัน โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรักความเข้าใจ ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่างล้อมรวมให้เกิดเป็นสีสัน ประหนึ่งสายรุ้งถักทอเลื่อมลายรักสีทางพาอยู่เคียงข้างกัน โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรักความเข้าใจ โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรัก ความเข้าใจ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็เพลงบทเพลงต่อไปนะคะ ชื่อว่าบทเพลงค่าของคน You Matter นะคะ ซึ่งกำลังจะมี เอ็ม วี ให้ทุกท่านได้ชมเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เราได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ ขอเชิญรับฟังค่ะ
ชีวิตฉันเกิดมา ทางข้างหน้ามืดมน ดูมันไร้ตัวตน ไม่เคยมีคนเห็นค่า ฉันต้องสู้อดทน ไม่จำนนให้โชคชะตา เพียงเพราะฉันเกิดมาไม่เหมือนใคร คิดไว้วันนั้น ว่าฉันต้องดีให้ได้ ใครจะดีจะร้าย ต้องดูไกลๆบนทางข้างหน้า สูงหรือต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวทำ เกิดมาแล้วทำเรื่องดีงามก็มีชีวิต คุ้มค่าสิ่งที่วัดถึงค่าของคน คือผลงานที่ได้ทำมา ทุกเรื่องราวสะท้อนคุณค่าว่าฉันเป็นใคร เคยท้อแท้สับสน โดนย้ำยันเรื่อยมา ชีวิตต้องฟันฝ่ากระเสือกกระสน สู้ไป ถึงเริ่มต้นจากศูนย์ทุนชีวิตน้อยนิดไม่เป็นไร ความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่สำคัญ ฉันรู้แค่นี้ ชีวิตของคนเราสั้น ตัวเราเองเท่านั้นกำหนดเส้นทางข้างหน้า สูงหรือต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวทำ เกิดมาแล้วทำเรื่องดีงามก็มีชีวิต คุ้มค่าสิ่งที่วัดถึงค่าของคน คือผลงานที่ได้ทำมา ทุกเรื่องราวสะท้อนคุณค่าว่าฉันเป็นใคร สูงหรือต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวทำ เกิดมาแล้วทำเรื่องดีงามก็มีชีวิต คุ้มค่าสิ่งที่วัดถึงค่าของคน คือผลงานที่ได้ทำมา ทุกเรื่องราวสะท้อนคุณค่าว่าฉันเป็นใคร ด้วยพลังบวกที่ฉันมี สร้างความดีเพื่อคนมากมายหนึ่งชีวิตที่ฉันเกิดมา ตอบได้ว่าภูมิใจ ตอบได้ว่าภูมิใจ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ เสียงทรงพลังมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณบิวด้วยที่วันนี้นะคะมาร่วมการแสดงในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวให้คุณบิวไปพักผ่อนก่อน แต่ว่านะคะ เดี๋ยวเชิญน้องๆนะคะ จากโครงการนักสืบสายรุ้งซีซั่นสอง ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ โอ้โห อ่านะคะ เดี๋ยวเราขยับใกล้ๆกันก็ได้ค่ะ จะได้ดูอบอุ่น อ่านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมื่อสักครู่ที่ชมการแสดงเนี่ย หลายคนตื่นตาตื่นใจมาก รู้สึกว่าน้องๆเก่งมากเลยนะคะ บางคนอาจจะมาไม่ทันนะคะ ว่าแต่ละคนชื่ออะไร เดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ ชื่ออะไร ชื่อจริงอะไรนะคะ เรียนที่ไหนตอนนี้ เชิญค่ะ เริ่มที่พี่คนโตดีไหม อ่า เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตี้นะครับ รับบทเป็นจ้อย ตอนนี้เรียนอยู่ที่อ่าโรงเรียนสตรีวิทยาสองครับ
อ่า น้องอาร์ตี้ค่ะ อ่า คนที่สองค่ะ
สวัสดีครับ แบงค์พงษ์พิสิทธิ์ครับ รับบทเป็นก้าสว่างศรีเรียนอยู่ที่ดำเนินวิทยาครับ
อ่า น้องแบงค์ค่ะ คนที่สามค่ะ คนสวย
สวัสดีค่ะ เฟย่าค่ะ รับบทเป็นขิงค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนศิริวัฒน์วิทยาค่ะ
ค่ะ น้องเฟย่าค่ะ คนสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงแก้วกล้าวิพัฒน์โรจนกมลค่ะ น้องมินินะคะ รับบทเป็นนัตตี้ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ
อ่า น้องมินิค่ะ โอ้โห แต่ละคนสดใสมาก เรารู้ชื่อตัวละครของน้องๆแต่ละคนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจาะลึก character ได้ไหมคะว่าตัวละครที่เราเล่นเนี่ยนะคะ ในเรื่องราวเนี่ย นิสัยตัวตนของตัวละครที่เราเล่นเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ
อ่าในเรื่องอ่าตัวละครเป็นแนวแบบตื่นเต้น
อ่า จ้อยใช่ไหมคะ
นิสัย นิสัยดี
อ่า
แล้วก็โดนจับไป
โดนจับ บอกได้ไหมโดนจับไปไหน หรือว่าไม่ได้ หรือมันจะเป็นการสปอย
โดนลักพาตัวค่ะ
อ๋อโดนลักพาตัว โดนจับ งงเลย โดนจับนะคะ อ่ะ น้องแบงค์ล่ะ หนูเล่นเป็นอะไรนะลูก
น้องแบงค์รับบทเป็นกล้าสว่างศรีนะครับ
อ่า
ซึ่งตัวละครนี้เป็นคนที่ขี้อายนะครับ
กล้าเป็นไงคะ
แต่ช่วยผู้แต่ชอบช่วยผู้อื่นครับ
อ่า แต่ว่าตัวจริงเราขี้อายไหม
ไม่ครับ
เอ อ ไม่ต้องอายลูก ไม่ต้องอาย เรากล้าแสดงออกนะคะ น้องเฟย่าเล่นเป็นอะไรคะลูก
ค่ะ เล่นเป็นขิงค่ะ ขิงก็จะมี character แบบน่ารัก สดใส แล้วก็มั่นใจในตัวเองค่ะ
อ่า สดใสเหมือนน้องเฟย่าเลย
ค่ะ
น้องมินิเล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นนัตตี้ค่ะ นัตตี้ก็จะมีความน่ารักสดใสค่ะ มองโลกในแง่ดี ในเรื่องนี้ก็สายตาสั้นแล้วก็มีแม่แค่คนเดียวด้วยค่ะ
อา ต้องบอกว่านะคะ ผู้กำกับเลือกคาแรกเตอร์ให้น้องตรงมากนะคะ มีบุคลิกน่ารักสดใสมาก ๆ นะคะ อา เรารู้แล้วแต่ละคนนะคะเล่นเป็นอะไร มีลักษณะนิสัยอย่างไร ได้ข่าวว่าตอนนี้ซีรีส์ของเรา on air แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
on air ช่องทางไหนเอ่ย?
เอ่อซีซั่นสองนะคะ นักสืบสายรุ้งทางช่องไทย
ค่ะ
พี บี เอสค่ะ
อื ม ดู
ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มวันที่
ค่ะ
หนึ่ง เมษายนนี้ค่ะ
อา นะคะ ก็ต้นเดือนหน้านะคะ ก็จะได้ชมน้อง ๆ แล้วนะคะ อา เรารู้เวลาที่จะ on air แล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงบรรยากาศในกองถ่ายกันนิดหนึ่งได้ไหมคะ ว่าระหว่างที่เราถ่ายทำซีรีส์เนี่ยนะคะ
ได้ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้าง อา เราต้องมีการ บิลด์ ตัวเองไหม การท่องบทที่เราจะต้องเป็นตัวละครนั้น ๆ แล้วรู้สึกว่ามันยากไหมคะการถ่ายทำ?
ก็ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าที่ได้ถ่ายซีรีส์นักสืบสายรุ้งเนี่ยเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ
อืม โอ้โฮ <chuckles>
เพราะว่า รู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เล่นกับนักแสดงที่มีความสามารถหลายคน
ค่ะ อื
แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่
ม
ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ก็ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์นักสืบสายรุ้ง แล้วก็กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ
อืม โอ้โฮ สุดยอด อะ น้องเฟย่าล่ะลูก รู้สึกยังไงบ้างกับการถ่ายทำ?
เฟย่ารู้สึก ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อเด็กๆมากเลยค่ะ
อา อยู่เป็น อยู่เป็น อะ น้องแบงค์ล่ะคะ
ก็ในเรื่องนี้นะครับก็มีหลายแนวนะครับ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กๆ ในการ
อะ
การถูกลักพาตัวจะได้ป้องกันตัวเองด้วย
อืม นะคะ เรารู้สึกยังไงตอนถ่ายทำ?
ก็รู้สึกแบบ
แบบไงคะ?
สนุกมากเลยครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆทั้งนั้นเลย
สนุก อืม เราตื่นเต้นไหม ตอนแรกที่เราจะเข้าฉากหน้ากล้องครั้งแรกเนี่ย?
ตอนแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ แต่ตอนนี้ไม่แล้วครับ
อืม แล้วน้องอาร์ตี้ล่ะคะ
ก็รู้สึก
หนูตื่นหรือยังลูก?
ตื่นแล้วครับตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
<chuckles> โอเค <laughs> รู้สึกอากาศร้อนคนเราเพลียกันได้ อา รู้สึกยังไงคะตอนถ่ายทำ?
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนใหม่เราก็เล่นกันบ่อยมากเลยค่ะ
อืม ก็ถือว่าเราได้เพื่อนใหม่ อา ทุกคนอายุเท่ากันไหมคะ? ใครเป็นพี่คนโต?
เออไม่
อาร์ตี้ อา พี่คนโต เวลาถ่ายทำเนี่ยน้อง ๆ ซนไหมในกอง
ก็ไม่ครับ
หรือเราเป็นหัวโจกพาน้องซน
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว แบงค์ขำแสดงว่ายังไง ซนไหม? อา นะคะ มีใครดื้อไหม?
ก็ไม่นะครับไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะคะ แอบถามได้ไหมคะ ผู้กำกับดุไหมคะ?
ไม่ดุ
อ
ไม่ดุครับ
ค่ะใจดีมากเลยค่ะ
ื ม อา นะคะ แสดงว่าเราน่ารักนะคะ ก็เลยไม่โดนดุนะคะ การถ่ายทำซีรีส์แต่ละตอนเนี่ย ตอนหนึ่งเราถ่ายทำนานไหมคะ?
เออก็แต่ละวันก็สลับตอนกันค่ะ สมมติว่าวันแรกนี่ก็ถ่าย อี พี หนึ่งซีนสองแล้วก็พักเที่ยงมาก็เป็น
อ๋อ
อี พี สิบซีนสองอะไรประมาณนี้เลย
อ๋อก็คือเราเหมือนดู location ไป
สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ
ดูสถานที่ว่าซีนนี้ถ่าย อี พี ไหนได้ อา นะคะ วันหนึ่งที่เราออกกองเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะ กะได้ไหม หนูจำได้ไหมลูก?
ก็สักประมาณหกโมงจนถึงประมาณเอ่ บ่ายสามบ่ายสี่ค่ะ
อืมก็ถือว่าอยู่เกือบทั้งวันเลยนะคะหกโมงคือถึงกองแล้วถูกไหมเราต้องตื่นกี่โมงถ้าอย่างนั้น
ประมาณตีห้า
ตีห้าครับ
อืมพี่จอยยังนอนอยู่เลยลูกพี่จอยดูขี้เกียจไปเลยโอ้โห
บางคนก็นอนบนรถค่ะ
อ๋อโอเคนอนบนรถได้เข้าใจอยู่นะคะก็ต้องบอกว่านะคะนี่เป็นประสบการณ์จากน้องๆนะคะอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนนะคะฝากผลงานแล้วกันมีผลงานอะไรที่อยากจะให้ติดตามไหมหรือว่าเรามีผลงานอะไรอยู่
ใช่ครับใช่ ค่ะเฟย่านะคะ ช่องสามค่ะ โลกหมุนรอบตัวเธอค่ะ
อ่าค่ะ
ของมินี่นะคะก็ติดตามผลงานอื่นๆได้ทาง YouTube หรือว่า Facebook น้องมินิกับพี่ออสตินค่ะ
ค่ะอ่ะน้องแบงค์ค่ะ
ก็จะมีเรื่องที่จบไปแล้วนะครับ เรื่องเสาห้าน้องแบงค์แล้วบทเป็นพระเอกวัยเด็กครับ
อ่ะน้องอาร์ตี้ค่ะ
อ่าฝากไปดู Real Fake ใน วี ไอ ยู ด้วยครับ จบไปแล้ว
อ่ะท้ายสุดนี้ฝากเชิญชวนหน่อยได้ไหมเพราะว่าวันนี้ค่ะมีคนชมไลฟ์สดผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของกองทุนอยู่นะคะฝากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆวัยเดียวกับเรามาดูซีรีส์เราหน่อยอ่ะเชิญชวนได้เลย
ก็ฝากดูซีรีส์นักสืบสายรุ้งด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะ
ค่ะ อ่ะแล้วซีซั่นหนึ่งอ่ะซีซั่นหนึ่งหาดูย้อนหลังได้ไหมคะ
ซีซั่นหนึ่งดูย้อนหลังได้ทาง YouTube นักสืบสายรุ้งค่ะ
อ่าสามารถติดตามได้สุดยอดค่ะเสียงปรบมือให้กับนักสืบน้อยทั้งสี่คนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่า